ห้ามใช้สลิงนะ
พี่มันตาไม่ได้พี่มันตาพูดเลยพี่ตาพูดเลย
คุณตาเขาเจอเพื่อนด้วยนะ กันไหนวอลลอกตัวให้ดีนะเพื่อน อะไรนะ ได้เอาดิ ให้เขายิงใช่ไหม เองไม่อยู่นี่เองโกหก
มันไปอยู่แล้ว อยู่ตรงที่ไปยืนอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
First blood.
นั่นไงบอก ตอนไม่รู้ ไม่ได้ จนถึงตรงจะบี เออลงมาแล้ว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 
เห็นเลย
นั่นไงขึ้นไปแล้ว โอเค ฉลาดมาก ลงมาแล้ว
ตายเถอะไปกูช่วย
ไปอ่ะ
กูรอดอยู่แล้ว เฮ้ยมึงซ้ำศพกูทำที่อะไร แลนด์
ขึ้นแล้ว
มันพูด นี่ ไม่ได้
วันเดียว
มึงห้ามเล่นสลิง ไอเด็กนี่มันตกสองวิชาครับมันไม่ได้ผ่าน มันตกหลายวิชานะมันยัง อุ้ยเหี้ย ช่างมันเถอะกูตายอยู่แล้ว ไอเวพี่ออกก่อนนะพี่ไปเล่น FC Mobile แล้ว
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ออกแล้ว ยัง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  นี่มันยังไม่ออก
EA Sports. It's in the game.
อะไรอะไรมันไม่ใช่น้อง มาดิแต่โดนไก่ตกอ่ะเออ ตาแพ้ผมมาสามรอบแล้ว อันนี้แค่ กระดิกเท้าเล่นก็ชนะนะครับ รู้ป่ะ กระดิกเท้าเล่นก็ชนะแล้วครับโอ้โห ร้อนอ่ะ ที่เย็นเย็น เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะ
It's a team of the year.
Team of the year.
เฮ้ย
Team of the
เอา
Can nobody stop me? I'm on go. Late night creeping, I'm running on no sleep. You stay bitter, I'm doing the most.
ก็ไป ซ้อมอะไรบ้าง
Pockets getting bigger, it's the protein. Can't go broke. They try match me, can't come close.
เล่น FC Mobile เก่งสุดก็
Put me down active, can't move slow. Yes, no, can't be, can't do both. Can't do
รับ
both.
Mom, I'm sorry, I'm seeing ghosts. Mental broke, yeah, I was exposed. Seeing vultures eating flesh, and now I'm getting older, playing pro.
เอาเพื่อนกด รับเร็ว
But I'm bashing pez until my fingers swole up. Till my fingers stick under the litter, kicking rocks.
อะไร วะ
Mental switching off.
ทำไม
I'm stuck in the middle, little lost boy.
เอ้า ทำไมไม่รับ ไปรับ
Cost cutter in front of late.
ของทำไมทำไมอ่ะ
4 a.m., I got stomach pains.
โอ้
All the that I done in vain. Why you throw the dirt on my name?
อะไร
Yeah. Got me irritated like razor bumps on faces.
แล้วส่งมาทำ แล้วส่งมาทำไมอีก
Been at this bus stop like all day. And these ain't break no simulation. Bogged down from all the I'm chasing up down my head like an elevator.
นั่น เห็นไหม ส่งมาทำไมอีก
Getting fired for always being late. I'm same little being broke ain't fun. I need to get rich, need to quit
เออ อะไรวะ
on lips. When we kiss, riddle me this. If it ain't what I should be doing, what is? Street like haze, it hit on the pavement, can't see straight through the mist. Yeah.
Can nobody stop me? I'm on go.
เออทำไมกองกลางเองน้อยลงวะเมื่อกี้86เนี่ย สงสัยเพิ่มตัวต่อ อุ้ยมันตามเอาตัว CAM มาเล่น ไม่ใช่อ่ะ จริงๆอ่ะ ไม่รู้ ก็เล่นไปดิ หวานเจี๊ยบ easy easy ป่าป้า ไก่ เอาติดเอาติดเอาติด เอ้าสะดุดขาล้มเฉย อะไรแม่งเดินมาล้มเองอ่ะ ล้ำหน้า โคราลีโคราลีโคราลี โคราลีโคราลีโคราลี โอ้ กองหลังกาก กองหลังเยอะแต่ว่า ไม่ได้ตึงนะน้อง ทิ้งชอบ สวย ไง หลอกไปหนึ่งสเต็ป นี่ปั่นโค้งด้วยโคตรตึง อ่ะอีก อ้าว เน็ตมันเริ่มตกอยู่ โอ้ยอยาอยาอยา เอ้า อะไรอ่ะ สามเลยสี่ลูกแล้วเนี่ย สามลูก Yes. ครับ Easy อ่ะ Easy ครับ สามสอง สอง